ขือยาว อยู่ข้างล่างนะคะ ผู้จัดการสวนขับรถไถ ขอดูใบหน้าหน่อย ให้ดูบรรยากาศรอบๆสวนนะ ฝั่งนู้นเป็น เป็นป่ามันนะ ปิดแล้ว บรรยากาศ อันนั้นก็กำลังจะเตรียมแปลงลงฝั่งนู้นประมาณแปดไร่นะคะ แต่คงจะลงยังไม่ได้ ติดฝนอยู่ค่ะ ติดพายุดิน ดินมันยังไม่รั่วไม่ ดินยังไม่สวยพอ ถึงแล้วค่ะ ป่ามะเขือยาวของเรา วันนี้เราก็จะได้ให้ปุ๋ยให้น้ำมันแล้วนะคะ กำลัง กำลังมีลูกนะคะ ประมาณอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีมะเขือขาย จองได้นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็มีประมาณอยู่ ประมาณสี่ลูก สามลูก สี่ลูกนะคะ ที่เดี๋ยวประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็จะเก็บผลผลิตออก ส่งขายตลาดนะคะ ตลาดที่ส่งก็มีพ่อค้านะคะ มารับส่ง มารับซื้อถึงบ้านค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูต้นนี้กันนะคะ ต้นนี้มีกี่ลูกดีเอ่ยต้นนี้ ต้นนี้มีอยู่ประมาณสองลูกนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะฝนตกและทำให้ดอกมันร่วง มันเลยไม่ติดผลนะ ก็ถ้าไม่มีไม่ติดผลก็คงจะมีลูกประมาณ สามสี่ ลูกให้เราเก็บนะ นี่ค่ะ ลูกมะเขือยาวใกล้แล้วใกล้วันได้เก็บแล้วประมาณ คิดว่าไม่ไม่เกินอาทิตย์อาทิตย์นะคะ จะได้เก็บผลผลิตออกสู่ท้องตลาดแล้วนะคะ เรามาดูต้นไหนดีเนาะ เรามาดูต้นต่อไปนะ เห็นเจ้าของสวน เห็นสามีบอกว่า จะพอเก็บได้แล้วเป็นบางต้น เรา เรามาดูกันนะคะ ดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ มีลูกเยอะหน่อย โอเคค่ะ เรามาตัดใบนะคะ เล็มใบ แต่งใบให้ ให้มันโล่ง สักนิดนึง เผื่อเราจะมองลูกให้มันเห็นชัดๆหน่อยค่ะ นี่นะคะ คาดว่าไม่เกินอาทิตย์นะคะ จะได้ ได้ ได้เก็บผลผลิต ค่ะ โอเค ต้นนี้มีกี่ลูกดีเอ่ย ต้นนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลูกนะคะ ต้นละห้าลูก กอละห้าลูกก็ ชุดแรกก็โอเคอยู่นะคะ มันก็จะมีลูกขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าต้นมันสูง มันก็จะมีลูกไปเรื่อยๆนะคะ โอเค มาตัดต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้โอ้โห ลูกใหญ่แล้ว มีลูกใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกแรกก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกที่ติด ติดกับ ก็เลยติดผลแรกนะคะ ติดลูกแรกมันก็จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องตัดออกไปนะคะ เพื่อมันจะไม่แย่งอาหาร ลูกอื่นนะคะ เพื่อให้ลูกอื่นมันได้กินแล้วก็ขยายตัวให้มันใหญ่ ต้นนี้มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ ประมาณห้าลูกเหมือนกันนะ ประมาณต้นละห้าลูกก็โอเคอยู่นะ ค่ะ เราก็ตัดแต่งใบอันที่เสียออกนะคะ มันไม่มีความจำเป็น จะแย่งอาหาร อันที่เสียแล้วนะเราก็ต้องตัดออก แต่บาง บางท่านเขาก็จะไม่ตัดนะ เขาปล่อยให้ มันร่วงไปเอง แต่อันนี้เราก็ตัด เพื่อความสวยงามด้วยค่ะ ตัดเพื่อความสวยงามด้วย เผื่อโรคเผื่อแมลงเราจะได้รักษาง่ายหน่อยนะคะ วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วตัดใบก่อนสัก สองสามต้น แล้วก็ จะเข้าบ้าน แล้วเดี๋ยวจะมาตัดใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ